ทุกท่านที่ให้ความสนใจนะครับที่เข้ามากดติดตาม กด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ ให้กับ ช่องของผมทั้งสองช่องทางนะครับ คือทาง YouTube ช่อง krunan Channel และทางแฟนเพจเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์กับผมก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับ
ที่ 13 นะครับนะ Smile 5 เข้าในเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือคำสั่งบอกว่าให้ read and write read ให้อ่านนะครับ and และ write ให้เขียนนะครับ ให้เขียนตัว T ลงไปนะครับนะถ้าเกิดว่าข้อความนั้นเป็น true เป็นจริงนะครับ or แปลว่าหรือ ให้เขียนตัว F ลงไปถ้าข้อความนั้นเป็น false นะครับ ก็คือข้อความนั้นเป็นเท็จนะครับ Then นะครับแปลว่าแล้วนะครับนะ correct ให้ทำให้ถูกต้องด้วยนะครับ ถ้าเกิดข้อความข้อไหนผิดนะครับนะทำให้ถูกต้องเสียด้วย Correct the false statement นะครับ ก็คือทำ false statement แปลว่าข้อความที่ผิดนะครับ statement แปลว่าข้อความนะครับนะไม่ได้แปลว่าการเดินบัญชี รายวันรายเดือนอะไรไม่ใช่นะครับนะสำหรับคนที่ไปธนาคารบ่อยๆเนี่ยไปถึงท่านเจ้าหน้าบอกเจ้าหน้าที่ธนาคารว่าขอ statement หน่อย แต่นี่คนละ statement กันนะครับ statement ในที่นี้แปลว่าบทความนะครับนะ ให้แก้บทความที่ผิดนั้นให้ถูกต้องเสียด้วยนะครับ เนื้อเรื่องก็คือว่า this is Nicholas นะครับ นี่คือนิโคลัสนะครับนะ He is 11 years old นะครับ เขาอายุ 11 ขวบ He live in Singapore นะครับ เขาอาศัยอยู่ในประเทศสิงคโปร์ He has got one sister นะครับ เขามีน้องสาวหรือพี่สาวอยู่หนึ่งคน ก็ดูตามภาพนี้นะครับ ถ้าเขาสูงกว่าในที่นี้ก็น่าจะหมายถึงน้องสาวนะครับ ใส่ว่าน้องสาวคำเดียวก็ได้ครับ แล้วก็ข้อที่2นะครับ This is Nicholas love school นะครับ โทษทีครับนะยังพูดถึงนิโคลัสอยู่เหมือนเดิม นิโคลัสนั้นรักโรงเรียน รักโรงเรียนในที่นี้คือชอบโรงเรียน ชอบไปโรงเรียน ชอบการเรียนหนังสือประมาณนั้นนะครับนะ His school start His school นะครับก็โรงเรียนของเขานะครับนะ start ก็คือเริ่มเรียนนะครับนะ at half past eight นะครับ8โมง30 นาที in the morning นะครับ and finish แล้วก็เลิกนะครับนะ at half past three คล้ายๆกับที่เรียนมาเมื่อกี้นะครับนะ เวลา 15นาฬิกาจุด30นนะครับนักเรียนอย่าไปเขียนว่าเวลา3นาฬิกานะ เพราะ3นาฬิกานี่มันคือตี3แต่ในที่นี้คือ 15นาฬิกานะครับ30น in the afternoon. He always go to school by bike. He เขานะครับ always แปลว่าสม่ำเสมอนะครับ go แปลว่าไปนะครับ to แปลว่าสู่ school โรงเรียนนะครับ by แปลว่าโดย bike bike เฉยๆ แปลว่ารถจักรยานนะครับ แต่ถ้า motor bike แปลว่ารถ จักรยานยนต์นะครับ Nicholas has got Chinese นะครับก็คือนิโคลัสนะครับจะเรียนวิชาภาษาจีนนะครับนะ has got แปลว่ามีหรือแปลว่าเรียนนะครับ Chinese ก็แปลว่าวิชาภาษาจีน Math วิชาคณิตศาสตร์ Science วิชาวิทยาศาสตร์ PE นะครับ Physical Education นะครับ ก็คือวิชาพละศึกษา and และ IT นะครับ Information Technology นะครับก็คือวิชา เทคโนโลยีและสื่อสารสนเทศนะครับ หรือย่อๆว่าวิชา IT His favorite subject นะครับวิชาที่ชื่นชอบของเขา is คือนะครับวิชา IT Nicholas like writing นะครับนิโคลัสชอบการเขียนนะครับ writing นะครับนะไม่มี verb to be นะครับนะ คำกริยาเติม ing โดยที่ไม่มี verb to be เรียกคำกริยาทุกชนิดนะครับว่า gerund นะครับนักเรียน นี่บอกแล้วว่าเรียนกับครูพี่นันนี่แม้แต่อยู่ป.5 คุณครูก็จะสอนแบบนี้นะครับ G U R E N D นะครับนะ G U R gerund G U R E N D นั่นแหละถูกต้องแล้วนะครับ gerund G E R gerund นะครับ G E R U N D U N D G E R แหม G E R เจอนะครับนะ R U N D run นะครับแหมขออภัยครับ ใจลอย gerund นะครับนะแปลว่าแปลเป็นไทยแปลว่าอาการนามนะครับนะก็คือคำกริยาทุกคำมาเติม ing ลงไปโดยที่ไม่มี verb to be นะครับเรียกว่าอาการนาม ก็เวลาแปลให้ใส่คำว่าการหรือความเข้าไปเช่นคำว่า write เป็นคำกริยาเติม ing เข้าไปเป็น writing ก็แปลว่าการเขียน นิโคลัสชอบการเขียนนะถ้าแปลตามคำศัพท์แต่เวลาแปลเป็นไทยเราก็แปลว่านิโคลัสชอบเขียนจบเลยนะครับ and และ talking นะครับชอบพูด on the internet นั่นก็คือชอบพูดชอบคุยทางอินเทอร์เน็ตนะครับ to his friend กับเพื่อนๆของเขา in England ซึ่งอยู่ในประเทศอังกฤษนะครับ นี่คือคำแปลนะครับนะทั้งหมดที่แปลมาเมื่อกี้นะลูกนะ มาแปลไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับเพราะว่า หน้าของหนังสือมันใหญ่นะครับนะก็เลยติดไม่หมดนะครับนะต้องเลื่อนให้ดูคำแปลตรงนี้ โอเคครับไปต่อนะครับทีนี้มาตอบคำถามกัน ข้อที่หนึ่งเขาถามว่านิโคลัส live in Australia ไม่ใช่ถามว่าตัวทีครับเขาบอกขึ้นมาและให้เราตอบว่าจริงหรือเท็จถูกต้องหรือเปล่ากับที่เรียนมาเมื่อกี้นะครับ นิโคลัส live นะครับนะเป็นการบอกเล่าเหตุการณ์ทั่วๆไปข้อเท็จจริงนะครับ present simple tense ประธานเป็นเอกพจน์นะครับกริยาเติม s นะครับนะ คุณครูเน้นหลักไวยากรณ์มากๆนะครับ นิโคลัสอาศัยอยู่ในประเทศออสเตรเลียนะครับนะ ตอบ F นะครับ false ผิดนะครับนะ แล้วทำให้ถูกต้องเสียด้วยนะครับก็คือนิโคลัส live in Singapore นะครับ เขาอยู่ในประเทศสิงคโปร์นะครับ ข้อที่ 2 ครับ he go to school by bus นะครับเขาไปโรงเรียนเห็นไหมครับ go ก็เติม s เหมือนเดิม ด้วยรถบัสหรือรถโดยสารนะครับ ก็ผิดเหมือนเดิมนะครับ ก็ตอบใหม่เป็น he go to school by bike นะครับเขาไปโรงเรียนด้วยรถจักรยาน ข้อที่3นะครับ his school start at 9:30 นะครับ โรงเรียนของเขานะครับนะเริ่มเรียนเวลา9โมงครึ่งนะครับ ก็ผิดอีกเหมือนเดิมนะครับนะก็คือ his school start at 8:30 นะครับ8โมงครึ่งนะครับ มาข้อ4ครับ he study Chinese นะครับเขาเรียนวิชาภาษาจีนนะครับนะถูกต้องนะครับ คราวนี้ใส่ตัว T ลงไป แล้วก็ไม่ต้องทำให้ถูกต้องแล้วนะครับ มันถูกต้องอยู่แล้ว แต่ก็เขียนซ้ำเข้าไปนะครับนะ he study Chinese นะครับ วิชาข้อ 5 ข้อสุดท้ายนะครับ he likes PE นะครับเขาชอบวิชาพละศึกษา ข้อนี้ก็ผิดเหมือนเดิมนะครับ ใส่ F แล้วก็เขียนให้ถูกก็คือ he likes นะครับ IT โอเคนะครับ คุณครูไปเร็วเลยนะครับ ตรงนี้นะ เน้นเสมอนะครับนะถ้าตรงไหนที่คุณครูไปเร็วนี่ถ้านักเรียนฟังไม่ค่อยเข้าใจนะครับนะก็สามารถที่จะหยุดคลิป แล้วก็ฟังใหม่หลาย ๆ รอบได้นะครับ หลังจากที่คุณครูไลฟ์สดจบไปแล้วนะครับนะ เพราะตอนนี้คุณครูไลฟ์สดอยู่ จบหน้า 13 ไปต่อหน้า 14
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.